สวัสดีค่ะ พบกับดวงกินไปเที่ยวไปจ้า วันนี้พามาชม ต้นองุ่นดำนะคะ ดกมากเลยค่ะ ต้นเดียวนะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กเนาะ มาเที่ยวบ้านเพื่อนของสามีค่ะ ดวงพามาให้ชม องุ่นดำนะคะ ต้นเดียวจ้า ดกมาก ถ้าสุกแล้วก็จะสีดำแล้วก็จะหวานนะคะ เห็นแล้ว น่าทานมากเลยค่ะ พวงใหญ่ๆ สะออนไหมคะเพื่อนๆ ต้นเดียวนะคะ มีเกือบทุกกิ่งเลยค่ะ พวงองุ่นเนาะ วันนี้ดวงมาเที่ยวเดนมาร์กนะ อันนี้เริ่มมืดแล้วค่ะ ก็พามาชม แต่ดกจริงๆนะคะ เพราะว่ามีทุกกิ่งเลยอะ สุกแล้วก็จะสีดำหวาน บางพวงก็ยังสีเขียวอยู่เนาะ ก็จะสุกไล่ๆกันไปเนาะ เราก็กินได้นานด้วย แต่เจ้าของเขาบอกว่า ปีนี้ยังน้อยนะ ออกน้อยมาก ปีที่แล้วดกเยอะกว่านี้ อันนั้นสุกแล้วนะคะ ก็จะดำ สุกแล้วก็จะดำหวาน อันนี้
Jeg har ikke sagt noget
ก็จะมีนกนะคะ ก็มีตะข่าย มีตะข่าย มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะกันไว้เนาะ ไม่ให้นกเข้ามา จิกองุ่นได้ เนี่ยค่ะ โอ้ สุดยอด แค่นี้ก็สะออนแล้วดวงยังชอบเลย เห็นแล้วก็อิ่มค่ะ พวงใหญ่ๆนะคะ องุ่นดำ เขาบอกว่าเอาไว้ทำไวน์ได้นะคะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดกมากๆเลย เขาก็จะทำค้างไว้เนาะ แล้วด้านบนเขาก็จะมี เขาเรียกอะไรลง ที่จะไม่ให้นกเข้ามาได้เนาะ ก็จะมีลม อากาศเริ่มเย็นเนาะ ช่วงเย็นนะคะ ช่วง2 ทุ่มของเดนมาร์กเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวดวงจะพาไปดูต้นแอปเปิลนะ ต้นเดียวนะคะ เพื่อนๆ เขาบอกว่ามี3สายพันธุ์เนาะ มี3สายพันธุ์ค่ะ แอปเปิลต้นเดียวนะคะ อันนี้สุกแล้วก็จะสีแดงเนาะ เดือนนี้ค่ะ เดือนสิงหาเนาะ ก็จะเริ่มสุกแดงนะแอปเปิล ที่ประเทศเดนมาร์กเนาะ เขาบอกว่า3พันธุ์แต่ดวงจำไม่ได้ว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง แต่ถามว่าดกไหมก็ดกค่ะ เนาะ มีสีเขียว มีสีแดง แล้วก็ลูกใหญ่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นเดียวเนาะ ส่องใกล้ๆกันเลยจ้า แอปเปิลนะคะ ที่เดินมาอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เขาบอกว่าเดือนสิงหานี่ก็พวกแอปเปิลแล้วก็ ลูกพรุนเนาะ ก็จะเริ่มสุก อันนี้น่าจะหวานกรอบ น่าจะหวานกรอบนะ ไม่เป็นเนื้อทราย ดวงคิดว่านะ เห็นแล้วก็อิ่มค่ะ เห็นแล้วก็อิ่มเนาะแอปเปิล เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งเนาะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ อันนี้ก็น่าจะหวานกรอบสีแดง ไม่น่าจะเป็นเนื้อทราย ทางนี้ก็อีกพันหนึ่งนะ ดวงว่านี่อีกพันหนึ่ง อันนี้ลูกใหญ่มากค่ะ ลูกใหญ่เนาะ ลูกใหญ่เท่ากับมือดวงเลยอะ ลูกใหญ่นะ ให้ดูเลยค่ะ เห็นหลังคาเพื่อนบ้านด้วยค่ะ <laughs> มีต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นไม้ดอกไม้เนาะ แล้วก็มีลม เจ้าของอยู่คนเดียวทานไม่ทันนะคะแอปเปิล ก็จะมีร่วงเนาะ มาดูใต้ต้นนะคะ ถามว่าดกไหมดกจ้า ดกมากๆค่ะแอปเปิลเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกสีเขียวเนาะ สีเขียวด้วย แล้วก็ดก ใต้ต้นนะคะ อันนี้สีลูกเป็นลูกสีเขียวอีกพันหนึ่งนะ Doung คิดว่า ร่วงหล่นเต็มพื้นค่ะ ให้ดูเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมคลิปเนาะ ดกมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ